อ่าตอนนี้ก็
ใกล้ๆนี่ หมากค้อครับสุกครับนี่สุกแล้วนี่เราจะปิดเอา
โอ้โห
นะครับสดๆจากต้นเลยนี่ ไปกินส้มนะครับเอาไป
แซ่บ นี่ดู แซ่บเลยล่ะ
แกะแล้วครับตอนนี้นี่ ใส่น้ำปลาร้านะน้ำปลาแดกแล้วใส่ข้าวคั่วนะใส่พริกนี่เนาะ
อืมคลุกคลิกคลุกคลิก มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเม็ดหน่อย ว้า
สี่เม็ดเลยเอา
ดีโถ
คำนี้เลย
อีกคำหนึ่งสักหน่อยสิ
ฝากไปถึงคนที่ยังไม่เคยกินนะครับผม
ยั่ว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  อ่ายั่วยั่วหน่อย
โดยเฉพาะคน
อ่าตอนนี้ก็
ใกล้ๆนี่ หมากค้อครับสุกครับนี่สุกแล้วนี่เราจะปิดเอา
โอ้โห
นะครับสดๆจากต้นเลยนี่ ไปกินส้มนะครับเอาไปทำน้ำพริก นะนี่สุกเต็มที่เลยครับนี่
อือหือ
นี่
ดูใครอยากจะดูลูกค้อ
หมากค้อนะครับ
อือหือ
บางคนก็อยากรู้จักนะครับลุงพิมพ์ อ๋อนี่เห็นไหม เดี๋ยวเอาไปกินส้มครับผม
โอ้โหเต็มเลย อืม นี่บ้านของเรา ตามไป
วันนี้เราจะทำน้ำพริกนะครับผมก็มีพริกนะครับถ้าเป็นน้ำพริกก็ ต้องมีพริกมีข้าวคั่วมีน้ำปลาแดกนะ น้ำตาลเนาะ นี่ นี่ใส่พริก ครับโอเค ต่อไปก็คืออะไร
ข้าวคั่ว มันจะได้หอม
ข้าวคั่ว นี่ข้าวคั่ว นี่นะ
น้ำตาล
น้ำตาลนะครับ จนออกเปรี้ยวออกหวานนะครับประมาณนี้ ขาดไม่ได้คือ ผงชูรสนะครับผมแป้งนัว
ของแซ่บของแซ่บ
ปลาแดกครับปลาแดกนี่ใส่ปลาแดกเข้าไป
แฮ่
ปลาแดกน้ำปลา
ปลาร้าอย่างเดียว
ปลาร้าอย่างเดียว
จะมันถึงอร่อยรสชาติแซ่บ นี่ดู แซ่บเลยล่ะ
โอเคเดี๋ยวไปใส่
โอเค
บักค้อทีนี้ ตอนนี้ก็คืออยู่บริเวณบ้านนะครับบริเวณบ้านของเรานะครับ เอาได้บักค้อมานะครับเราก็จะมา เอาอาหารให้ปลาก่อน ให้ปลากินด้วยเรากินด้วยนะครับผมนั่งกินบรรยากาศนี่คือขนมปังครับขนมปัง นี่ ขนมปังครับขนมปังเศษนี่ครับเนี่ยเราซื้อมาถุงละสามสิบห้าบาทครับอ้าว มาดูปลาครับ ปลาหลายชนิดครับที่เราเลี้ยงเนาะ ที่นี่เห็นตัวใหญ่ก็คือปลาดุก ปลาตะเพียนเห็นไหมครับ ลองซูมเข้าไปสิ เห็นไหมเดี๋ยวให้มันขึ้นมากินอาหาร
อืมปลาดุกปลาดุกนะคะ
ปลาดุกนะครับเห็นไหม
ปลาดุก
เดี๋ยวมันเข้าไปกินอาหาร
อ้วนอ้วน เราเรียกเขาว่าอ้วนอ้วนเขาก็จะมา อืม
เห็นไหมครับ
เห็นไหมคะ นี่นี่เขาจะขึ้นมาเยอะเลยปลาดุกเนาะส่วนมากปลาดุกจะขึ้นมานะ
เราก็ เห็นบรรยากาศด้วยครับผม บริเวณบ้าน
อ่า
คือปลา
อ่าที่นอนที่นั่งเล่นประจำของท่านนะเนี่ยอ่าพูดไป
คอครับเราก็จะปอกใส่แค่น้ำปลาครับนี่ปอกแค่น้ำปลา
ไม่ใช่น้ำปลาปลาร้า ใส่ปลาร้าแบบนัวๆเลยนะเนี่ย
ปลาร้าครับน้ำพริกครับ ใส่พริก้
โอ ยเจ็บคุณเอ้ย
นี่คือเป็นผลไม้ตามฤดูกาลตอนนี้กินมะค้อไปก่อน ถึงฤดูทุเรียนนะครับเดี๋ยวได้กินทุเรียนให้ดูเนาะ นี่คือเราทำ
บรรยากาศโดยรอบเนาะ
ให้กับตัวเองครับทำให้กับตัวเอง คือเราพยายามเก็บต้นไม้เอาไว้นะครับที่ไหนมัน มีประโยชน์เราก็จะทำ
บรรยากาศชิลๆบริเวณบ้านเนาะ
ใช้ชีวิตแบบ สโลไลฟ์นะครับตามบ้านนอกเรานะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยกินนะครับ บางท่านอาจจะเคยกินนี่คือบักคอครับบักคอ กำลังปอกใส่ถ้วยเต็มๆถ้วยแล้วก็ซดเลยครับทีนี้นี่
เออ
เป็นยาระบายเนาะ
โอเค
ใครท้องผูกนะครับถ่ายไม่ได้กินเข้าไปนี่ไหลโจ๊กเลย <laughs> นี่ อ๋อ เต็มเลย
มาดูมาดูนู่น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 ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
ตะเพียนหางแดงครับ
ปลาดุกเยอะแยะเลย
ตะเพียนปลายี่สก
แล้วปลากระดีก็มีด้วย ปลาหมอนู่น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 กลางสระนู่น โอ้โหได้เวลามาขึ้นมากินแล้วได้เวลากินขนม
ปลานิล
เนาะ
ปลานิลก็เยอะ ปลานิลเนี่ยตั้งแต่เอาลงไปครับปลาตะเพียนด้วยเนี่ย
ยังไม่เคยเนาะอือหือ
น่าจะเป็นแสนตัวเลยอยู่ในนี้เนี่ย
ไม่เคยไม่เคยอะไรเขาเลยเนาะ
ไม่เคยสระไม่เคยน้ำไม่เคยแห้งครับผม ปลาช่อนก็มี
โอ้โหดู อย่างเยอะเลย
ความสุขนะ แกะแล้วครับตอนนี้นี่ใส่น้ำปลาร้านะน้ำปลาแดกแล้วใส่ข้าวคั่วนะใส่พริกนี่เนาะ
อืมคลุกคลิกคลุกคลิก มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
โอ้โห
ว้าย ทำลายแตกจกๆแล้วบ้านเนี่ย
จริงๆแล้วนะครับแช่ไว้สักหน่อยสักนาทีสองนาทีแต่เราไม่แช่แล้วครับผม
ไม่เป็นไรโอ้โหดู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 
นี่มามาดูมาดูมากินครับผมพี่น้องนี่
น่า แซ่บไหมอร่อยบอแซ่บบอ โอ้ยโถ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  โอ้โห
มันจะออกรสเปรี้ยวนะครับ
เปรี้ยวหวานนะ
เปรี้ยวหวานแล้วก็ เป็นน้ำ ที่เราทำน้ำจิ้มนะครับ
ฝีมือแม่ครูนะเนี่ยแต่แม่ครูไม่เข้าด้วยหรอก อุ้ยแต่แซ่บคัก เต็ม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 หน่อย ป้าติโถพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียวฟันเสียวฟันเคล็ดแข้วบ้านเฮาก็ว่าเคล็ดแข้ว
เม็ดมันต้องออกครับเม็ดมัน
อือหืออ่ะอีกสักซี่สิยั่วยั่วยั่วหน่อยยั่วหน่อยหลายๆเม็ดหน่อยสิ
โอ้ไม่สองเม็ดพอดี
หลายๆเม็ดยั่วๆหน่อย
นี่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 
กินยั่วๆกินยั่วๆ ป้าติโถพี่น้องเอ้ย แซ่บเป็นแซ่บมาจากว้าวเลย <laughs> เคล็ดแข้ว ภาษาอีสานเคล็ดแข้วก็คือเสียวฟันมาก
อืม
เอ้ย ปัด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 โอเค คลิปนี้ มีคนบางคนอยากดูมาก จนแบบหืมเนาะ
เนี่ยมาเคาะ
อ่ะตักยั่วๆขึ้นหน่อยสิตักยั่วๆหลายๆเม็ดหน่อย
นี่
ว้า
สี่เม็ดเลยเอา
ดิโถ
คำนี้เลย
อีกคำหนึ่งสักหน่อยสิ
ครับฝากไปถึงคนที่ยังไม่เคยกินนะครับผม
ยั่วๆยั่วๆอ่ายั่วๆหน่อย
โดยเฉพาะคนต่างแดน
อ่า
ลูกสาวผมนะครับลูกพิมพ์นะครับฝากไปด้วยนี่คือหมักคอนะครับผม
พิมพ์พิมพ์ดูดูดู
แล้วก็สำหรับท่านที่ดูคลิปในขณะนี้นะครับผม
อ้าวยกหน่อยยกหน่อยยั่วๆหน่อยยั่วๆหน่อยยก
เนี่ยจะกินให้หมดเลยเนี่ย เนาะ
อืมพิมพ์เอ้ย ยั่วๆหน่อยยั่วๆหน่อย อืม อ่าพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บขากบานนี่ โอเค เอ้ยบรรยากาศก็ริมสระนะคะท่านเนี่ย
ครับก็มานั่งกินมะคอครับผม ก็คงเห็นแล้วนะครับนี่คือผลไม้ตามฤดูกาลที่บ้านครูใหญ่ยาวได้เอามากินนะครับ กินไปกินมาก็เผ็ดนิดหนึ่งนะครับผม มันเป็นน้ำพริก เปรี้ยวนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับคลิปของเรา ครับส่วนมากแล้ว เราไม่ค่อยได้ลงคลิปกันแล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดกันทุกวันนี้นะครับเพราะเราอยู่บ้านกันสองคนด้วยเหตุผล นะครับผมวันนี้ก็เลย ได้เลือกได้ยามดีๆนะครับพอดีบักคอมันสุกพอดีนะครับว่าจะทำตั้งนานแล้วล่ะ ว่าจะกินบักคอให้ดูนะครับบางคนก็อยากดูนะอยากรู้ว่าบักคอนะฮะ ก็มากินครับก็ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะท่านที่อยากจะกินนะครับมาเลยครับอยู่บ้านครูใหญ่ยาวเนาะ ผลไม้ตามฤดูกาลอีกหน่อยก็ จะเป็นหมักพริกพวนนะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูแต่ตอนนี้กินหมักคอซะก่อนนะครับขอบคุณมากครับเอาไว้คลิปต่อไปนะครับว่าเป็นคลิปอะไร ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆก็ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามตอนนี้ในเดือนเฉพาะเดือนนี้นะครับร้อยแปดสิบกว่า นะเกือบสองร้อยท่านนะครับที่เข้ามาดูไม่รู้ว่ามาจากไหนบ้างนะครับขอบคุณมากครับรอติดตาม ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวไปเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ